ความที่เราพี่น้องเยอะอะ เวลาพ่อกับแม่ซื้อขนมอะไรมาเนี่ย รีบได้รีบ ไม่งั้นนะ จะไม่ทันพี่ และพี่ฟ้า มีพี่สาวสองคน นี่ มันมีประโยชน์ เราสามารถ เดี๋ยวค่อยดึงออกมากิน เหมือนแก้มลิงได้ ยัดไปก่อน เดี๋ยวค่อยดึงออกมากิน นะ ความที่แก้มเรามันยืดหยุ่น มันคือข้อดี นะ
透明感でトラブルのないパッと綺麗な肌が理想なんですけど、
เราสามารถ ตุนไว้ก่อนได้ แล้วเราหิวเราก็ค่อยดึงออกมากินทีละเม็ด
なんかそれをこのピテラエッセンス一緒に共に作っていけるような、なんかそんなパートナーになるエッセンスなんじゃないかなって感じました。
ย้ายก่อน
これからピテラエッセンスを使っていくのがすごく楽しみです。
ฝั่งนี้น่าจะยืดหยุ่นกว่า